เริ่มต้นกันที่เรื่องราวดีๆนะคะ ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะ ข่าวแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่กรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะ ได้พระราชทานพรปีใหม่ แล้วก็ภาพวาดฝีพระหัตถ์นะคะ งูขึ้นกระไดปีมะเส็งนะคะ งูเล็กในปี 2568 นี้นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ ที่ทางร้านภูฟ้านะคะ ได้มีการขอพระราชทานพระราชานุญาตนะคะ ให้นำภาพฝีพระหัตถ์งูตัวเล็กพร้อมพรพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งได้พระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทยทุกคนนะคะ นำมาพิมพ์ลงบนบัตร สคส. ค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตในปีมะเส็ง หรือปีงูเล็กนั่นเอง ในปีหน้าค่ะ ปี 2568 นี้ สำหรับภาพฝีพระหัตถ์นะคะ เป็นภาพงูขึ้นกระไดค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ ยิ้มหวานหน้าตาน่ารัก ขณะที่พรพระราชทานความว่า ปีมะเส็ง ปีงูเล็ก 2568 งูขึ้นกระไดนะคะ ชีวิตก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ปีมะเส็ง คิดดูคืองูเล็ก ผู้ใหญ่เด็กยินดีกันทั่วหน้า เราเคยเล่นเกมกันแต่ก่อนมา เรียกกันว่างูตกกระได แต่ปีนี้ชีวีจะมีสุข ยังมีทุกข์กันอยู่ก็สู้ไหว เรามีแต่ขึ้นบันไดสูงขึ้นไป งูช่วยเราให้กายใจสบายเอ่ยนะคะ โดยร้านภูฟ้าค่ะ ยังได้มีการนำภาพฝีพระหัตถ์ดังกล่าวเนี่ย มาปักบนกระเป๋าเสื้อโปโลนะคะ จำนวนเจ็ดสี เสื้อโปโลไม่มีกระเป๋าสามสี เสื้อโปโลพิมพ์ลายสี่สี เสื้อคอกลมทีเชิ้ตสองสีค่ะ เสื้อคอกลมทีเชิ้ตทรงหลวมสองสี และเสื้อคอกลมพิมพ์ลายสามสี เสื้อทุกตัวเนี่ยจะมีสีสันสวยงามนะคะ โดยเสื้อทุกๆตัวจะมีชื่อสีต่างๆนะคะ ที่เปรียบกับสีสันพันไม้ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นชื่อของความสวยงาม ความสุข แล้วก็ความสบายใจ และความรื่นเริงทั้งสิ้นเลยนะคะ นอกจากเสื้อหลากสีแล้วก็หลายแบบแล้วนะคะ ทางร้านภูฟ้าก็ยังได้รับพระราชทาน พระราชานุญาตให้นำภาพวาดฝีพระหัตถ์ดังกล่าวนำมาพิมพ์ลงบนสินค้าชนิดต่างๆ เพื่อที่จะให้ผู้ซื้อสินค้าเนี่ยได้ซื้อเป็นของขวัญนะคะ แล้วก็ได้รับพระราชทานอันประเสริฐ และเป็นสิริมงคลยิ่งทั้งผู้ให้และผู้รับ จะได้มีความสุข ลืมความทุกข์ แล้วก็สิ่งร้ายๆต่างๆ ที่ผ่านมาในปีมะเส็งนะคะ พุทธศักราช 2568 โดยทั่วหน้า ซึ่งสินค้าเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสมุดบันทึก กระบอกน้ำ หมวก ปากกา และเครื่องใช้อื่นๆ โดยสินค้าชุดนี้จะทยอยวางจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าทั้ง 19 สาขานะคะ ตั้งแต่วันนี้แล้วก็จำหน่ายครบนะคะ ทั้งคอลเลกชันภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะ รวมทั้งสามารถที่จะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ถ้าบ้านเราไม่ได้มีร้านนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะสั่งผ่านออนไลน์ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ www.phufa.org/shop นะคะ หรือว่าจะสั่งผ่านทางแอปพลิเคชันวันสยามซูเปอร์แอปก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับท่านใดที่อยากจะไปหาเป็นของที่ระลึกนะคะ สำหรับสินค้านะคะ ที่เป็นการปักหรือว่าการพิมพ์ด้วยลวดลายนะคะ ที่เป็นฝีพระหัตถ์นะคะ ของกรมสมเด็จพระเทพนะคะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อกันได้นะคะ เพื่อที่จะนำมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ในปีหน้านี้ค่ะ ปี 2568 ก็จะเป็นปีมะเส็งหรือว่าปีงูเหล็กนั่นเองนะคะ ซึ่งก็รองจากปีนี้ที่เป็นปีงูใหญ่นะคะ คุณผู้ฟัง